สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ วันนี้จะมาให้เพื่อนชมของเหรียญรุ่น เหรียญนั่งเสือ โภคทรัพย์นะครับ สร้างเมื่อปี 2564 นะครับ เดี๋ยวมาแกะเหรียญชมกันนะครับ อันนี้ครับแกะเหรียญชมละ แกะเหรียญชมกันนะครับเหรียญก็จะเป็นลักษณะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมี โค้ดตอก ด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญค่อนข้างจะมีความ สวยมากนะครับ ดูส่องดูรายละเอียด ด้านหน้าครับ นะครับเพื่อนๆเสือ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับความคมชัด ของเหรียญนะครับ การปั๊ม เหรียญค่อนข้างสวยมากนะครับดูหน้าหลวงพ่อเปิ่นนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับ กล้องผมจะ ขยายไม่ จับภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ สวยมากนะครับรายละเอียด ของเหรียญ ดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังจะเป็นยัน แปดทิศ นะครับยันแปดทิศแล้วมีเสือมี ยันประจำหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงปู่ เปิ่นนะครับ ข้างก็จะเป็น หนุมานและยันแปดทิศและยัน29ยอดนะครับก็จะมีเสือเป็นเอกลักษณ์ ขยายดู ดูความคมนะครับของเหรียญนะครับ ครับงดงามมากนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจเนี่ย ทักมาได้เลยนะครับ ในช่องผมได้เลยนะครับ ผมแบ่งปันเหรียญละ150ครับค่าส่ง50 บาทนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ